สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม The Sims โฟร์ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาแนะนำ mod ตัวหนึ่งนะคะ เป็น mod เกี่ยวกับสายอาชีพนะคะ ชื่อว่า มอด AEP Pornography นะคะ เป็น มอดสายอาชีพนางแบบ แล้วก็นางเอกหนัง เอ วี นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นุ่นนำมาฝากกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับ มอดนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือจะต้องมีภาคหลัก สาม ภาคนี้นะคะ ขาดไม่ได้นะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ สามารถไปตามได้ใน Origin Steam หรือว่า ซี ดี Key ได้นะคะ ก็คือภาคแรกนะคะ ก็คือ Get to Work นะคะ แล้วก็ Get Famous แล้วก็ City Living นะคะ ซึ่ง สาม ดี แอล ซี นี้เป็น สาม ดี แอล ซี ที่จำเป็นนะคะ แล้วก็มีออปชันเพิ่มเข้ามาในส่วนของ มอด นะคะ Wicked Whim นะคะ หรือว่า มอดจิ้มจุ่มของเรานั่นเอง แล้วก็อีก มอดหนึ่งคือ มอดนิสา Wicked Perversion นะคะ ก็เป็น มอด คุณน้องโสนะคะ สอง มอดนี้มีสอนดาวน์โหลด แล้วก็สอนการเล่นนะคะ ในช่อง Mednun นะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ช่อง Mednun แล้วก็ค้นหาวิดีโอได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครมี ดี แอล ซี สาม ตัวนี้ครบเรียบร้อย แล้วก็แนะนำว่าอีก สอง ตัวนะคะ จะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้นะคะ สำหรับ มอด Wicked Whim หรือว่านิสา แต่ถ้าเกิดเรามาสายนี้แล้วต้องไปให้สุดนะคะ จะได้เล่นแบบว่าได้ทุกฟีเจอร์อย่าง มอด Wicked Whim เนี่ยค่ะ เราก็จะมีในส่วนของการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะคะ อัปเดตลงในส่วนของเอ่อ การเป็นนางเอกนะคะ เอ วี ของเราด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขาดไม่ได้เนาะ ใครไม่มีอย่าลืมไปดูวิธีการแนะนำดาวน์โหลดนะคะ ในช่อง Mednun นะคะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็คลิกเข้าที่เว็บลิงก์ที่แนบไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะคะ ก็จะเข้าสู่มาหน้านี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ในหน้าก็จะบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นหน้าของเว็บ AEP Pornography นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับ มอดนี้นะคะ ว่าเป็น มอดอะไรทำงานยังไงนะคะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ นี่เขาก็จะบอกว่า มอดตัวนี้นะคะ จะต้องมีนะคะ หรือว่า มอด require เนี่ยจะต้องมี สาม ดี แอล ซี นี้ แล้วก็ recommended mod ก็คือ มอดแนะนำที่ให้เพิ่มเข้าไปเอ่อเพื่อที่จะได้ใช้งาน มอดนี้ได้สนุกมากขึ้นนะคะ มีฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็คือ มอด Wicked Whim แล้วก็นิสาอย่างที่นุ่นบอกไปเบื้องต้นนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลด มอด นุ่นแนะนำให้เรามาสู่หน้า how to install นะคะ มาที่ข้อ ห้า ให้เราดาวน์โหลดตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ตัว Download Photo Studio Venue นะคะ ตัวนี้นะคะ คลิก here เข้าไป ก็จะมาเด้งสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสตูดิโอถ่ายรูป สตูดิโอถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้ต้องมีนะ เพราะว่า mod นี้เป็น mod ทำงานนะคะ ที่เริ่มต้นนะคะ ที่เราจะวาร์ปไปทำงาน แล้วก็ไปทำงานที่สตูดิโอนี้ด้วยนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าจะต้องมี mod นี้ด้วยนะ ให้เราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับมาที่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะไปดาวน์โหลดตัว mod ได้เลยนะคะ ก็คือตัวไฟล์ mod ตัวนี้นะคะ จะมี สอง เวอร์ชันคือเวอร์ชัน Public Version แล้วก็เวอร์ชันปาทอนะคะ เวอร์ชัน Public Version ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีเลยนะคะ ซึ่งอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนเวอร์ชันปาทอนะคะ เป็นเวอร์ชันโดยในสนับสนุนผู้พัฒนา mod หรือว่าผู้ทำ mod นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีลูกเล่นนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเวอร์ชันสาธารณะนะคะสำหรับนุ่นนะคะ ก็จะมาขอแนะนำเป็นเวอร์ชัน Public Version นะคะ สอนดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้นะ ก็ให้เราคลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่ AEP Pornography สี่จุดสามจุดสาม เอ นะคะ คลิกเข้าไปก็จะดาวน์โหลดเรียบร้อย หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตั้ง mod ให้เลื่อนขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมาเจอในส่วนของ Support Game Version ตัวนี้นะคะ ให้เราดูที่ AEP ซี ซี นะคะ ตัวนี้คลิกเข้าไปค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นสายอาชีพการงานนะคะ เกี่ยวกับผู้มีชื่อเสียงหรือว่าดารานางเอกนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่แค่เป็นนางเอก เอ วี นะ คุณจะมีให้เลือกอาสายอาชีพ สอง สายก็คือ หนึ่ง เป็นดารานางเอก เอ วี สอง จะเป็นผู้ผลิตในส่วนของสายผู้เบื้องหลังผู้ผลิตนะคะ หรือว่าผู้กำกับภาพยนตร์ เอ วี นะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเราไปดูในการเล่นอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ค่ะ list of AEP Fan Mail ซี ซี อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นสายดารานางเอกนะคะ ก็จะมีผู้ติดตามมีผู้สนับสนุนของเรานะคะ ก็จะมีแฟนคลับส่งของขวัญมาให้ ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดของขวัญพวกนี้ไปก็จะใช้ของขวัญที่อยู่ในเกมนะคะที่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเล่นสายนี้แล้วต้องไปให้สุดนะคะ ของขวัญจะธรรมดาไม่ได้ ดังนั้นเราก็สามารถมาดาวน์โหลดที่หน้านี้ได้นะคะ ก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดเลือกดาวน์โหลดเอาที่ชอบได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้ก็จะเป็นของขวัญหรือว่าอุปกรณ์อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นนี่มันก็จะบอกว่าเป็น sex toy อะไรนี้นะคะ ก็เป็นสาย สิบแปดบวกสายสีเทา แล้วแต่ใครสะดวกหรือว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ list of AEP post for photo shoot นะคะ เพราะว่าเราเป็นสายนางเอกนางแบบนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะขาดท่าโพสสวยๆ ท่าโพสน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อันด้วยกันนะคะ ที่ทาง mod เขาแนะนำเข้ามา หรือว่าใครมีท่าโพสสวยๆจาก mod อื่นก็สามารถเอามาเล่นได้นะคะ ก็แต่ที่ใน mod นี้เขาแนะนำมาก็จะมี Cute Pose Pack นะคะ แล้วก็ Male Pose Pack Sexy Pose Sexy นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองเลือกคลิกเข้าไปตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดทั้งหมดได้เลยนะคะ ถ้าโพสสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลย อันนี้เดี๋ยวนุ่นดาวน์โหลดตัวนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ไฟล์แพ็คนะคะ จากเว็บ MediaFire นะคะ คลิกดาวน์โหลดได้เลย อ่ะ กลับไปหน้าเดิม ก็ดาวน์โหลดไปทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ เผื่อใครจะเล่นแบบว่า เป็นน้องซิมผู้ชายด้วยนะคะ คลิกดาวน์โหลด แล้วก็ Sexy Curve ตัวนี้ ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ กดออกได้เลย อ่านิดนึงนะคะ เอ่อ ในการใช้ท่าโพสนะคะ ดาวน์โหลดไปแล้วใช้ไม่ได้ทันทีนะคะ สิ่งที่จะต้องมีนะคะ ให้เราเข้าไปที่นี่ค่ะ ลิงก์นี้นุ่นให้ไว้แล้วนะคะ คุณจะต้องมี mod ตัวนี้ค่ะ mod Pose Player นะ ถึงจะใช้งาน mod Pose ได้นะคะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปเช่นกันนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เลยจากที่ดาวน์โหลดจากเอ่อเว็บลิงก์ตัว Mega File ก็ได้ หรือว่าจะเป็น เอ่อ Google Drive ก็ได้นะคะ อันนี้นุ่นคลิกที่ตัว Mega แล้วกันเนาะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ อันนี้เป็น mod จำเป็นในการใช้ท่าโพสนะคะ ก็จะเลื่อนลงมาก็จะเห็นคลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ โอเค นอกจากตัว Pose Player แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมีในการใช้ท่าโพสนะ แนบไว้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ ตัว Teleport Anysim บางท่าโพสก็จะต้องอาใช้ตัว Teleport แต่ถ้าเกิดใครใช้ท่าโพสที่ไม่จำเป็นใช้ตัว Teleport ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดไปก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าดาวน์โหลดไปด้วยดีกว่าเนาะ เผื่อใครมีท่าโพสสวยๆนะคะ แล้วมันจำเป็นต้อง Teleport จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาโหลดซ้ำอีกรอบนะคะ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยเรียบร้อย นี่ค่ะ สำหรับใครที่จะ ติดตั้ง mod Wicked Whim แล้วไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ ก็เข้ามาสู่ช่อง YouTube นะคะ Mednun ได้นะคะ ก็จะเห็นตั้งแต่อันแรกเลยนะ รายการอัปโหลดยอดนิยมนะคะ เข้ามาคลิกตรงนี้ได้ ก็จะมีสอนนะคะ วิธีการดาวน์โหลด mod Wicked Whim นะคะ คลิกแสดงเพิ่มเติมก็จะมีช่องทางในการดาวน์โหลดนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ลิงก์ดาวน์โหลดเข้าไปได้ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาเข้าโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ นุ่นเก็บไว้ในส่วนของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ใครที่ดาวน์โหลดหน้าเดสก์ท็อปก็ไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วเรามาเช็คไฟล์กันนะคะ สำหรับไฟล์แรกที่นุ่นแนะนำให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็คือ Photo Studio นะคะ ก็ชื่อไฟล์ตัวนี้นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกได้เลยค่ะ แล้วก็ extract ไฟล์ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นลบตัวที่เป็นไฟล์ zip ออกได้เลยนะคะ AEP เหมือนกัน extract ไฟล์เลยค่ะ ลบออก Andrew Player เหมือนกันนี่ค่ะ ตัว Andrew Player แล้วก็ตัว Teleport Sim สองไฟล์ mod นี้นะคะ ใครจะโหลดแค่ Andrew Post Player ก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่นุ่นบอกแนะนำให้ติด Teleport AnySim ไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ อันนี้นุ่นไม่ได้โหลดตัวของขวัญมานะคะ ลบออกได้เลย สามอันนี้คือท่า pose แนะนำให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะ ชื่อโฟลเดอร์ pose นะคะ หรือว่าใครจะเขียนภาษาไทยก็ได้นะ ว่าเป็นท่า pose อะไรอย่างนี้นะคะ ให้คลิกเข้ามารวมทั้งหมดก็จะเห็น ห้า โฟลเดอร์ด้วยกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งด้วยกัน เอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปใส่ในโฟลเดอร์ mod ใน Electronic Arts The Sims โฟร์ ของเรานะคะ แต่นิดนึงนิดนึง ขอแยกตัวนี้นิดนึง ตัวนี้ลบลบออกได้เลย ตัวนี้นะคะให้เราคัดออกมาค่ะ เอามาวางไว้ข้างนอกเลยนะคะ แล้วก็ลบตัวนี้ออกไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อได้มาครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรามาดูที่โฟลเดอร์ Photo Co ก่อนนะคะ ตัวนี้ให้เราคลิกคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ Document Electronic Arts The Sims โฟร์ นะคะ สำหรับตัวไฟล์ mod Photo and Co หรือว่าในส่วนของ Studio ถ่ายรูปสถานที่ทำงานนะคะ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Tray ค่ะ แล้วคลิกวางค่ะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็คลิกแทนที่แฟ้มที่ในปลายทางได้เลยนะคะ หลังจากนั้นไปที่ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นไฟล์ Tray นะคะ ให้เราคลิกลบไปได้เลย เราลงแล้วนะคะ ดังนั้นคัดลอกทั้งหมด กดตัดก็ได้ค่ะ กลับมาที่ Document Electronic Arts The Sims โฟร์ แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ Mod นะคะ คลิกขวาวางได้เลยค่ะ ถ้าใครมีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดแทนที่แฟ้มที่อยู่ในปลายทางได้เลยค่ะ หลังจากเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็คือเป็นการติดตั้งตัว mod ครบทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันดูนะคะ ว่าเล่นได้หรือเปล่า แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดและติดตั้ง mod เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะคะ ให้กดเข้าเกมมาก่อน แล้วก็ไปเช็คว่าเราได้เปิดตัวการใช้งาน mod หรือยังนะคะ เผื่อใครบอกว่า เอ๊ะ ติดตั้งแล้วทำไมใช้ไม่ได้คะพี่ วิธีเริ่มต้นนะคะ เช็คชัวร์เลยนะว่าเราเปิดหรือยังนะคะ นี่ค่ะ คลิกเข้าเมนูอื่นๆนะ การตั้งค่าเกมแล้วก็ไปเมนูอื่นๆนะคะ ดูว่าซองตัวนี้เปิดหรือยัง ถ้าเปิดแล้วก็ เข้าไปเล่นเกมได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่เปิดก็ติ๊กถูกแล้วก็นำไปใช้กดออกจากเกมแล้วเข้าเกมใหม่นะคะ หลังจากที่เราเช็คชัวร์แล้วนะคะ ว่าเราเปิดใช้การ mod แล้วนะคะ เราจะเริ่มเล่นเกม เราจะเริ่มเกมใหม่สร้างตัวละครใหม่ก็ได้ หรือว่าเราจะเอา save เดิมที่เราเล่นก็ได้นะคะ อย่างโน้นเอาครอบครัวของน้องส้มโอโบใหญ่นะคะ ตัวนี้ละกันเข้ามาเล่นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในการเล่นเกมนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะต้องมีการติดตั้ง Photo Studio ด้วยนะคะ ให้เราเข้าไปที่จัดการเมืองเลยนะคะ เราเลือกตำแหน่งนะคะที่เราจะวางตัว Photo Studio นะคะว่าเราจะไว้ที่เมืองไหน อันนี้นุ่นไว้เมือง Willow Creek แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะคลิกเข้ามา หลังจากนั้นก็ไปที่ตัวนี้ค่ะ เปิดแกลเลอรี่นะคะ ไปที่คลังของฉันนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเห็นเลยตัวนี้ค่ะ หรือใครไม่เห็นก็พิมพ์ว่า photo ก็ได้นะ ชื่อ item นะคะ พิมพ์ photo ตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นตัวนี้ แล้วก็คลิก แล้วก็เลือกวางที่ดินได้เลยค่ะ วางมันเป็น สามสิบคูณยี่สิบ เราจะวางตรงไหนก็ได้ เอาเป็นว่าเราวางตรงนี้แล้วกันเนาะ กดคลิก ให้คลิกตรงนี้ประเภทสถานที่ค่ะ ก็คือต้องเลือกเป็น Photography Studio เลย คือมาจากแกลเลอรี่นะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาสถานที่เดิมมันจะเป็นที่อยู่อาศัยใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องเป็น Photography Studio นะคะ คลิกถูกไป ก็มาเช็คนะคะว่ามันมีทุกอย่างครบตามเงื่อนไขที่เขาบอกไว้หรือเปล่า ถ้าขาดอะไรเราก็ต้องลงอุปกรณ์ให้ครบนะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงในส่วนของอุปนิสัยและอุปสรรคแล้วแต่เราจะสร้างนะคะ อย่างโน้นเราเพิ่มตัวนี้ด้วยก็ได้ เออเป็นออร่าแห่งความรักอะไรประมาณนี้ หรือว่าจะกันใครไม่รู้จบก็คือแบบว่าให้คนมานัวกันที่ Photo Studio นี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ครอบครัวของเรานะคะ หลังจากที่เข้ามาติดตั้ง Photo Studio เรียบร้อยนะคะ ยังเล่นไม่ได้นะ เราจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ให้เราไปที่โหมดการสร้างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีหนึ่งแหละ เราต้องมีขาตั้งกล้องนะคะ นี้นะคะ ปรับแต่งนะคะ ไปหากล้องนะคะ ตัวกล้องนะ เราลงมอดไว้เยอะมาก ดังนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึง นี่ค่ะ ตัวนี้นะกล้อง ตัวนี้สำหรับที่เราจะใช้ถ่ายคลิปนะคะ จะวางตรงไหนก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเราเอาวางตรงนี้แล้วกัน วางตรงนี้ดิ เอาเป็นมุม ไว้ถ่ายคลิปนะ แล้วก็เราจะหาสถานีตัดต่อวิดีโอตัวนี้ค่ะ เจ้านี้ก็ได้สถานีผลิตวิดีโอ หรือว่าเจ้าตัวนี้ก็ได้ เราเอาแพงไปเลยแล้วกัน มีโต๊ะด้วยเอามาวางเพื่อที่เราจะตัดต่อคลิปนะคะกดเข้าโหมดการเล่น เบื้องต้นนะคะ เราจะยังไม่เลือกอาชีพเนาะ เพราะว่า มอดนี้นะคะ คุณจะเลือกอาชีพเป็นดารา เอ วี เลยก็ได้ หรือเราจะเป็นแบบว่าสายฟรีแลนซ์ขำๆ live stream โชว์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คอมพิวเตอร์บางเครื่องนะคะ มันอาจจะไม่มีตัว adult world dot com นะคะ ดังนั้นเราต้องคลิกดูคอมพิวเตอร์ที่เรามีก่อนนะคะว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้หรือว่าไม่มีเมนูนี้นะคะ เราจะต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะ ที่มันรองรับตัวนี้นะ อันนี้เรามี อย่างแรกเลยนะคะ เรากดที่ adult world dot com มาที่ Live Cam นะคะ แล้วก็ create a channel นะคะ บางคนบอกว่า พี่คะหนูไม่มี Get Famous ได้ไหม อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้นะ อันนี้เพราะว่ามันมากับอาอาชีพดารา แล้วก็โหมดความมีชื่อเสียงนะคะ โอเค ตอนนี้เราเปิด นี่ค่ะ ตอนนี้ส้มโอ has create private channel on adult world dot com เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเปิดแล้วเราจะหาเงินนะคะ ตอนนี้เรายังไม่สมัครเป็นดาราหรือว่าเป็นผู้กำกับอะไรทั้งสิ้น ยังไม่เป็นสายอาชีพนะ แต่เราจะหาเงินแบบว่าอิสระไปก่อนนะคะ อันนี้มันมี สอง อันขึ้นมาหลังจากที่เราเปิดบัญชีเรียบร้อย มี research a new sex position to try ตัวนี้ถ้าเรา research บ่อยๆ เราจะรู้ว่าเออ มันจะมี position แบบไหนบ้างอะไรนี้ถ้ากำลังมาแรงอะไรอย่างนี้นะ หรือว่ามีท่าทางแบบไหนที่ใหม่ๆเข้ามานะคะ เพื่อมันจะได้มีประโยชน์ในการ live stream ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครบอกว่าอ่ะยังไม่ research แหละ จะเริ่มหาเงินเลยละกันนะคะ ก็คลิกเข้ามาที่ Live Cam นะมันก็จะมีทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกันนะคะ Stream Live Show อันนี้ก็คือเราไลฟ์ทั่วๆไปนะคะ Chat with Sub สำหรับแชทกับผู้สนับสนุนหรือว่า Support ของเราที่ Subscribe ของเรานะคะ อันนี้คือ Delete Channel ก็คือแบบว่าอยากเลิกไปแล้วหลับไม่อยากถ่ายเว็บแคมแล้วอย่างเงี้ยก็ลบ delete ได้นะคะ หรือว่าเราจะเช็คว่ามีผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ subscriber ของเรากี่คนแล้ว กี่พัน กี่หมื่น กี่แสนแล้วก็มาเช็คตรงนี้ได้ ใครที่แบบว่ามีการ live stream เรื่อยๆแล้วนะคะ ก็เข้าสู่โหมด วี ไอ พี Show แล้วนะ มีคน subscribe มาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนอะไรเรียบร้อยเราออกมาไลฟ์เป็นเฉพาะ วี ไอ พี Show อาจจะไม่ได้ผู้สนับสนุนใหม่เข้ามา แต่ก็จะเป็นการรักษาผู้เป็น supporter เดิมของเรานะคะ ก็ได้เงินด้วยนะ เริ่มต้นเราก็ไปที่ Stream Live Show ก่อนเลย นี่ค่ะ อันนี้คือเราลง Wicked Whim นะคะไม่ลง Wicked Whim นะคะ เราเล่น มอดนี้นะ ในการ live stream น้องมันจะแบบว่าสำหรับเรารู้สึกมันตลกมากเลยอะเพราะว่าท่าทางที่เห็นนะคะ มันจะไม่เบลอนะ แต่มันจะเป็นท่าทาง live stream หรือว่า live cam เนี่ย คือแบบ ทำเหมือนแบบเป็นผู้ชายนะคะ เป็นท่าทางของผู้ชายนะ มีการแบบรูดขึ้นรูดลงนะ เออ อันนี้คือ live stream สำหรับทั่วไปนะคะ เราเปิด channel มาแล้วนะ นี่อย่างไรก็จะมีแบบว่ามีการ donate เข้ามานะคะ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นนะ คนที่ดูเราบอกว่าฟรีวิดีโอไม่มีอะไรเงี้ย เราก็จะมีบอก อ่ะไม่ไปไม่ไป อย่างที่บอกนะคะ เราเข้าเมนู adultworld dot com อีก เราเพิ่ง live stream ไปนะ แล้วก็มา วี ไอ พี Show มี วี ไอ พี หรือยังไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ วี ไอ พี Show ก่อนนะ คอมเมนต์นะคะ มันจะมีทั้งคอมเมนต์ดี มีคอมเมนต์ให้กำลังใจ มีคอมเมนต์ที่แบบว่าหยาบคายลามกอะไรอย่างนี้มา เหมือนในชีวิตจริงเลยนะคะ เห็นไหมเราก็จะได้เงินนะคะ วี ไอ พี นะ แล้วก็เราไปเช็คดูซิว่าตอนนี้มีคน Subscribe เราทั้งหมดกี่คนแล้ว เจ็ดสิบห้า subscriber แล้วนะคะ ทีนี้ อย่าได้อยู่ต้องเป็นกล้องของอ่ามอดเท่านั้นนะคะ วี วัค สามพัน นะ แล้วกดตัวนี้ค่ะ Record Sex Video นะคะ ถ้าเป็นกล้องของในเกมมันจะไม่ขึ้นอันนี้นะ นี่ค่ะเรา start recording ได้ เราจะเริ่มถ่ายวิดีโอเว็บแคมนะ เมื่อกี้ live stream เนาะ ทีนี้เราก็จัดท่าโพสเลยค่ะ นี่ค่ะ จัดชุดเสริม เราเอาท่าโพสนี้ละกัน นี่เอาสักหลายๆท่า นี่คือท่าโพส อ่า <laughs> พอดีว่าลงเซ็นเซอร์เนาะ นี่ค่ะ ท่าโพสเห็นไหมล่ะ สวยเลย ไม่ธรรมดานะ อ่ะนี่ เสร็จแล้วเราก็คลิกตัวนี้ค่ะ stop recording ตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งชื่อก็ได้นะ เราเอาเป็นว่า Grand Opening เปิดตัวนะ เออ Google เปิดตัว อีส คนไหน เราจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่การมโนกันไปนะคะเรียบร้อยอ่ะเราเข้ามาที่ถ่ายโอนวิดีโอสถานีผลิตวิดีโอยอดวิวพุ่งทะยานนะคะ เพื่อเราจะ ไปตัดต่อนะ เรียบร้อยหลังจากนั้นเราคลิกที่ดูคลังวิดีโอ ก็จะเข้ามาแล้วค่ะ ยังแย่อยู่ เราขอ เราจะบอกว่าตัดต่อวิดีโอต่อหรือว่าจะอัปโหลดได้เลยก็ได้ อันนี้เราตัดต่อเพิ่มนะ เพราะว่าคลิปมันยังแย่อยู่ ยังไม่สวยเลย ตัดต่อเพิ่มอีกหน่อย อ่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้เราก็กดที่ดูคลังวิดีโออีกรอบ ดีขึ้นหรือยัง พอใช้แล้วนะคะ แล้วก็กดนี้ค่ะ อัปโหลด sex video to adult world dot com ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัว your video นะ ก็จะเข้าไปอัปโหลดในเว็บนะคะ ก็รอผู้ชมมาชมนะคะ แล้วเราก็จะมีรายได้เพิ่ม นอกจากการถ่าย photoshoot แล้ว เราก็สามารถ record ในส่วนของวิดีโอเกี่ยวกับ สิบแปด บวกนี่แหละ เพราะว่าเว็บนี้มันเป็นเว็บสำหรับผู้ใหญ่เนาะ หนังผู้ใหญ่ แต่ทีนี้นอกจากทำ เอ่อ ในส่วนของฟรีแลนซ์นะคะ ก็คือทำตามใจฉัน ฉันจะแบบว่าสร้างแบรนด์ของตัวเองนะ เข้าไปแบบเป็นดารา เอ วี ที่แบบไม่มีสังกัด ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราจะทำเป็นอาชีพนะ แล้วก็คลิกตรงนี้ หรือจะคลิกที่เมนูโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์เพื่อหางานได้ เอาง่ายๆเราไปที่แบบให้แบบสมจริงนิดนึงเนาะ เราก็ไปอาชีพนะคะ เลือกหางานนะคะเดี๋ยวเรามาหางานกันนะคะ นี่ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเห็น Adult Entertainment Production ไอ เอ็น ซี นะคะ คือมันจะมีสองงาน คือเราจะเป็นนางแบบ หรือว่าจะเป็นผู้กำกับก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังเลือกไม่ได้นะคะ เราต้องทำไประยะหนึ่งก่อนนะ เริ่มต้นเนี้ย เราจะเป็นเว็บแคมโมเดลก่อน นี่ค่ะ ก็เมนูนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้มี สามร้อยห้าสิบห้า subscriber แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ เป็นอาชีพที่หาเงินได้ไวมากเลยนะคะ เราจะผ่อนคลายก็ได้ อ่า ดูวิดีโอ รีเสิร์ช ไปด้วย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถึงเวลาเราก็แค่ stream live show เลย
Huh.
นี่คือห้องของเรา รับจดหมายด้วย
H E.
เก็บมาแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะมีของขวัญจากแฟนคลับนะคะ นี่ไง โอ้ส้มโอโบใหญ่อะไรอยู่ในกล่องนะจ๊ะ เปิดหน่อยสิ เปิดจดหมายแฟนคลับนี่ค่ะ อันนี้เราไม่ได้โหลด ซี ซี หรือว่า อ่า มอดของขวัญนะคะ ของมอดนี้เพิ่มเข้ามา ที่มันเป็นแนว สิบแปด บวกนะ เราก็จะได้ของขวัญพวกนี้ค่ะ กล้องดิจิตอล อันนี้ล่ะ น่าจะอยู่ในโหมดในช่องนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมก็จะมีน้ำหอม มี อุ๊ย อันนี้ด้วยเหรอ Human Form นะคะ ตอนนี้ของขวัญจากแฟนคลับเอามาติดหน่อยสิเขาให้มา เราก็ติดไปนะ อ่า โซฟา เฮ้ย อันนี้เราก็สามารถเอามาตั้งกล้องได้ที่นา ตั้งกล้องไว้ถ่ายคลิป โอเค สำหรับมอดนี้นะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะ วิธีการตั้งค่าดาวน์โหลดต่างๆไว้อยู่ในต้นคลิปแล้ว อย่าลืมนะคะ ก็ถ้าชอบ ถ้าถูกใจนะคะ แล้วก็อยากส่งกำลังใจให้ Mednun นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม พร้อมสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะ มีข้อสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมกันนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ